เสียงกู่ก้องของพระพุทธานุภาพจากอดีตที่แสนไกล พาข้าพระเจ้าออกจากหน้าผาแห่งบามิยัน สู่ความสงบสุขแห่งดงพญาเย็น ก่อนที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เสด็จดับขันธ์ปรินิพพาน พระองค์ตรัสกับพระสาวกทั้งหลาย เรื่องการสร้างวัตถุแทนพระพุทธองค์ น้อมถวายเป็นพุทธบูชา เรียกว่า อุเทสิกเจดีย์ การสร้างสถูปบรรจุพระบรมสารีริกธาตุเรียกว่าธาตุเจดีย์ สถานที่ประสูติตรัสรู้ แสดงปฐมเทศนาและปรินิพพานเรียกว่า บริโภคเจดีย์ ธรรมและวินัยที่พระองค์ทรงแสดงไว้ เรียกว่าพระธรรมเจดีย์ ข้อมูลจากพระบรมบรรพต พระพุทธรูปยุคแรกของโลกองค์นี้ เป็นพระพุทธรูปที่มีความสำคัญต่อชาวพุทธมากที่สุด เพราะเป็นวัตถุแทนพระองค์ ที่พระพุทธเจ้าตรัสก่อนปรินิพพานให้สร้าง เพื่อกราบบูชาและรำลึกถึงพระองค์ แต่ถูกทำลายไปเมื่อเดือนมีนาคม พุทธศักราชที่ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ พระอุเทสิกเจดีย์และพระไตรปิฎก เป็นผลงานของเหล่าพระอรหันตสาวกทั้งหลายที่ร่วมกันทำขึ้น ในช่วงระยะเวลาของพุทธศตวรรษที่สองถึงพุทธศตวรรษที่ห้า ในบริเวณหุบเขาบามิยัน ข้อมูลทางประวัติศาสตร์จารึกไว้ ในพุทธศตวรรษที่เก้า ว่ามีการติดต่อค้าขายและการคมนาคมบนเส้นทางสายไหม ระหว่างจีน อินเดีย และยุโรป ในหุบเขาบามิยันนี้ มีความเจริญรุ่งเรืองของพระพุทธศาสนาอย่างสูงสุด โดยเป็นศูนย์กลางของวัฒนธรรมของชาวพุทธ เริ่มตั้งแต่ สามร้อย ปีก่อนคริสตกาล มีที่พำนักของพระสงฆ์ตั้งรวมกันอยู่เป็นกลุ่มบนยอดเขาเป็นจำนวนมาก พระสงฆ์ พระสาวก และพุทธศาสนิกชนเป็นจำนวนหลายๆหมื่นคน มีกิจวัตรกิจกรรม ก่อสร้างดำเนินการศึกษา ภาวนา สวดมนต์ รวบรวมพระพุทธพจน์ พระธรรม พระวินัย เรียบเรียงคำสอนของพระพุทธเจ้า และทำกิจกรรมทางศาสนาอย่างเคร่งครัดและรัดกุม ดังปรากฏการณ์ที่เห็นชัดคือ การกำเนิดวัตถุแทนพระพุทธองค์ เป็นพระพุทธรูปยุคแรก และองค์แรกของโลก ที่เป็นประติมากรรม ผสมของศิลปะอินเดีย กรีก และโรมัน แกะสลักสร้างประทับไว้ ในช่องเว้าเสมือนถ้ำเขา หน้าผาอันสูงสง่า พระพุทธรูปองค์ใหญ่มีความสูงถึง ห้าสิบห้า เมตร พระพุทธรูปองค์รองสูง สามสิบแปด เมตร และยังเชื่อกันว่า มีพระพุทธรูปองค์ที่สาม เป็นพระพุทธรูปปางไสยาสน์ ขนาดความยาว สามร้อย เมตร ปัจจุบันถูกปิดบังฝังกลบไว้ใต้ดิน ยังไม่มีใครค้นพบ แต่นักโบราณคดีภายใต้การนำของเซมายาไลทาซี กำลังดำเนินการค้นหาอยู่ นักรบ นักล่า กษัตราอย่างเจงกิสข่าน อเล็กซานเดอร์เดอะเกรท มาโคโปโล และฝูงชนจำนวนแสนที่ผ่านไปมาบนเส้นทางสายไหม ได้เหลือบมองเห็นประติมากรรมภาพพระพุทธรูปองค์ใหญ่ ที่มีพระพักตร์เคร่งขรึม โดยความเกรงขาม ผสมผสานกับความชื่นชม ได้จดจำ นำไปประกาศให้ชาวโลกรู้ว่า บริเวณชายเขาของเทือกเขาหิมาลัย ที่สลับซับซ้อนนี้ มีสถานที่ที่เจริญรุ่งเรืองสูงสุด มีสาวกของพระพุทธเจ้า และหมู่ชนคนพุทธจำนวนแสน ร่วมกันทำศาสนกิจ ดังปรากฏผลคือ พระพุทธรูปองค์ใหญ่และองค์รอง อีกทั้ง ในบริเวณหน้าผานี้ มีการขุดเจาะสร้างถ้ำ เพื่อใช้เป็นที่พักอาศัยมากกว่า หนึ่งพันสองร้อย ถ้ำ และมีกลุ่มกุฏิของพระสงฆ์สร้างอยู่บนยอดเนินสวยสง่างาม ภายในถ้ำที่พักอาศัยของชาวพุทธ มีการค้นพบภาพวาดด้วยสีน้ำมันจำนวนมาก เป็นศิลปกรรมการเขียนภาพสีน้ำมัน ที่เก่าแก่ที่สุดในโลก ถูกวาดเก็บไว้ในช่วงพุทธศตวรรษที่ห้า มีพระพุทธรูปขนาดเล็ก ที่เก็บไว้สำหรับบูชาในถ้ำต่างๆ อีกจำนวนมาก แต่ถูกทำลายหายหมดเหลือแต่ชิ้นส่วนที่มองเห็น เช่น พระพาหะ พระชง พระบาท อีกทั้งคณะสงฆ์และชาวพุทธ ร่วมทำกิจกรรมจำเล่า และดำเนินการสังคายนาจดจำคำตรัสรู้ของพระองค์ที่เรียกว่า พระพุทธพจน์ พระธรรม พระวินัย ที่พระองค์เคยทรงสั่งสอน โดยมีการรวบรวมจารึกไว้เป็นหลักฐาน เป็นที่ยอมรับว่า เป็นพระคัมภีร์ของพระพุทธศาสนาที่เก่าแก่มี